สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะวันนี้เราจะมาหาหลักหน่วยบนสูตรเดิมกันนะคะสูตรวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะคะสูตรนี้เดินมาแล้วทั้งหมดสิบงวดนะคะจาก สูตรเดิมจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่ามันเดินมาสิบงวดอย่างไรนะคะงวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสามให้มาที่หกเจ็ดหนึ่งนะคะคือเลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะหลักหน่วยบนได้หกเจ็ดหนึ่งซึ่ง เลขที่ออกก็คือ เก้าหกเจ็ดนะคะเก้าหก เจ็ดซึ่งหลักหน่วยก็คือเจ็ดตัวที่เรา คำนวณได้จริงนะคะเป็นเลขเป็นเลขเจ็ดมาในหลักหน่วย หลักหน่วยบนจริงนะคะจากสถิติย้อนหลังของงวดของสูตรนี้นะคะตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่ที่หนึ่งธันวาคมนะคะนำมาคิดหา เลขเด่นหลักหน่วยบนของงวดวันที่สิบห้า อ่า สิบหกธันวาคมเรื่อยมาจนถึงวันที่สิบ หกมิถุนายนหกสามก็รวมแล้วทั้งหมดสิบงวดต่อไปจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดได้หรือไม่นะคะวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามจะเป็นคำตอบให้เราค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าสูตรนี้มัน ได้ตัวเลขมาอย่างไรนะคะสำหรับตัวเลขแต่ละตัวนะคะสูตรของเราก็ใช้ เพียงแค่หลักสิบนะคะหลักสิบของ สองตัวล่างนะคะหลักสิบของสองตัวล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักสิบคือแปดบวกด้วยหลักร้อย ของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหก แปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่นะคะหลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่สองก็เอาค่าคงที่หนึ่งมาบวกก็สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้าก็หาเลขตัวเด่นเลขเด่นตัวที่สามก็คือเอาค่าคงที่สี่มาก็คือ ห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้าก็เรื่อยๆมาอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้เราจะให้ดู งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามนะคะถ้าย้อนไปเยอะเดี๋ยวจะมีเพื่อน มาบ่นอีกว่าย้อนไปเยอะเสียเวลาในการดูนะคะเพื่อนๆถ้าอยาก ลองทำดูก็ทำดูได้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งธันวาคมหกสาม หกสองมานะคะเรามาเริ่มต้นวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามนะคะหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างก็หลักสิบล่างนะคะสิบล่างก็คือศูนย์นะคะ หลักสิบล่างก็คือศูนย์บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสองอย่างนี้นะคะก็ศูนย์บวกสองได้เท่ากับสองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะบวกค่าคงที่หนึ่งนะคะสองบวกหนึ่ง อย่างนี้นะคะก็จะได้สาม ต่อไปเราจะหาเลขเด่นตัวที่สามก็คือบวกสี่นะคะ สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ด เราได้เลขเด่นของหลักหน่วยบนกันแล้วนะคะคือคือ สอง สาม และ เจ็ด พอไปดูวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม เลขสามตัวบนที่ออกก็คือ สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม ซึ่งหลักหน่วยก็คือ สาม ตัวที่เราคำนวณได้ก็มี สาม มาอย่างนี้นะคะสำหรับสูตรนี้ และก็งวดนี้ ต่อไปงวดวันที่ วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสาม เราก็ใช้หลัก สิบล่างเหมือนเดิมนะคะ สิบล่างก็คือ เก้า นะคะ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือ เก้า เก้าบวกเก้าได้ สิบแปด เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ แปด นะคะ หลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือบวกหนึ่งนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า หาเลขเด่นตัวที่สามก็คือบวกด้วยสี่นะคะ เก้าบวกสี่ได้เท่ากับ สิบสาม นะคะ เก้าบวกสี่ได้ สิบสาม เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ สาม เราก็จะได้เลขเด่นครบสามตัวนะคะ เลขเด่นหลักหน่วยบน คือ แปด เก้า สาม นะคะ ตัวไหนจะมาเราก็ไปดูกันค่ะ วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสาม เลขสามตัวบนที่ออกก็คือ เก้า สาม แปด ซึ่งหลักหน่วยก็คือ แปด นะคะ หลักหน่วยคือ แปด ตัวนี้นะคะ ตัวที่เราคำนวณได้ก็มี แปด ต่อไปงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม นะคะ สิบหก มีนาคม หกสาม เราก็มาหาเลขเด่นหลักหน่วยบนกันอีก ก็คือใช้หลัก สิบล่างก็คือ เก้า นะคะ บวกด้วยหลักหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือ สอง เก้าบวกสองได้ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ หนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นเราก็หาเลขเด่นตัวที่สองโดยการบวกหนึ่ง ค่าคงที่นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หาเลขเด่นตัวที่สามก็บวกสี่ค่าคงที่อีกนะคะ ก็เป็นสองบวกสี่ได้เท่ากับหก เราได้เลขเด่นครบสามตัวแล้วนะคะ เลขเด่นหลักหน่วยบนก็คือ หนึ่ง สอง และก็หกนะคะ ตัวไหนจะมาก็ไปดูวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม สิบหก มีนาคม หกสาม เลขสามตัวบนออก สี่ สี่ หก นะคะ สี่ สี่ หก ซึ่ง ตัวที่เราคำนวณได้ ก็มีหกมาในหลักหน่วยนะคะ มี หกมาในหลักหน่วย จริงนะคะ ต่อไป งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม เราก็ดูอีกว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อได้ไหมนะคะ ใช้หลักสิบล่างก็คือ เจ็ด บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่ หาเลขเด่นตัวที่สองก็คือบวกหนึ่งนะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า หาเลขเด่นตัวที่สามก็คือบวกสี่นะคะห้าบวกสี่ได้เก้า เราก็ได้เลขเด่นครบสามตัวนะคะก็คือสี่ ห้า เก้าเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสาม ไปดูว่าสิบหกพฤษภาคมหกสามเลขสามตัวบนที่ออกก็คือศูนย์ เก้า ห้านะคะซึ่งหลักหน่วยก็คือเก้าตัวที่เราคำนวณขออภัยนะคะหลักหน่วยคือห้านะคะ เลข ตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นก็มีห้ามานะคะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามเราก็หา เลขเด่นหลักหน่วยบนอีกนะคะก็ใช้หลักสิบล่างก็คือสอง บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ สองบวกสี่ได้เท่ากับหก ได้เลขเด่นตัวแรกหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด หาเลขเด่นตัวที่สามก็คือ บวกสี่ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ หนึ่งนะคะ หก เจ็ด หนึ่งคือ เลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามพอไปดูหนึ่งมิถุนายนหกสาม เลขที่ออกก็คือห้า หก เจ็ดซึ่งหลักหน่วยก็คือเจ็ดตัวที่เราคำนวณได้ก็มีเจ็ดนะคะ ต่อไปงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสาม สิบหกมิถุนายนหกสาม เลขเด่นหลักหน่วยบนจะคืออะไรก็ใช้ หลักสิบล่างนะคะหลักสิบล่างก็คือสอง บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ สี่บวกสองได้เท่ากับหก ได้เลขเด่นตัวแรกต่อไปหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือบวกหนึ่งได้เจ็ด เลขเด่นตัวที่สามก็คือบวกสี่ได้สิบเอ็ดก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหนึ่งนะคะเป็นหก เจ็ด หนึ่งเป็นเลขชุดเดิมนะคะของงวดที่แล้วนะคะ เราก็ดูว่า ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยบนของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสามพอไปดูสิบหกมิถุนายนหกสามเลขบนที่ออกก็คือเก้า หก เจ็ดหลักหน่วยคือเจ็ดตัวที่เราคำนวณได้ ก็เจ็ดตัวเดิมนะคะ เจ็ดตัวเดิมต่อไปงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะคะหนึ่งกรกฎาคมหกสามนั้นเลขเด่นหลักหน่วยบนจะคืออะไรเราก็ใช้สูตรเดิมนะคะหลักสิบล่างก็คือหกนะคะ บวกด้วย หลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือแปด หกบวกแปดอ่ะขออภัยนะคะ หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่เราก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่ สี่ บวกหนึ่งได้เท่ากับห้า ห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้า เราได้เลขเด่นครบ สามตัวนะคะเลขเด่นหลักหน่วยบนก็คือสี่ ห้า เก้า งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสาม เราก็ ไปลุ้น ด้วยกันพร้อมๆกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะว่า สี่ ห้า เก้า ตัวไหนจะมาใน หลัก หน่วยบนนะคะ สูตรนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้กดกระดิ่งไว้ติดตามได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆจะสังเกตนะคะเอาจุดสังเกตให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะคะ ว่า สูตรนี้ มีโอกาสที่จะมา สิบหน่วยหลายงวดนะคะตั้งแต่ อาจจะมาเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้ ลองดูนะคะตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ สี่มาในหลักหน่วย เก้ามาในหลักร้อยนะคะงวดแรกงวดที่สองนะคะหนึ่งมาในหลักหน่วยห้ามาในหลักร้อยนะคะงวดที่สามนะคะ อันนี้มาแค่หลักหน่วยตัวเดียวนะคะส่วนงวดที่สี่ เจ็ดมาในหลักหน่วยมีสองมาในหลักสิบและหลักร้อยนะคะ งวดต่อไปนะคะ สามมาในหลักหน่วยตัวเดียวนะคะ หลังจากนั้นงวดถัดไปนะคะ มีแปด เก้า สามมาครบเลยนะคะแปดมาในหลักหน่วยสามมาในหลักสิบ เก้ามาในหลักร้อยนะคะ แล้วก็งวดถัดไปก็คืองวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสาม สิบหกมีนาคมหกสามมีหน่วยมาตัวเดียวนะคะแต่วันที่สิบหกพฤษภาคมหกสาม มี ห้ามาในหลักหน่วยเก้ามาในหลักสิบนะคะแล้วก็ งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะเจ็ดมาในหลักหน่วย หกมาในหลักสิบนะคะแล้ว งวดล่าสุดก็คืองวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกสาม เจ็ดมาในหลักหน่วยหกมาในหลักสิบเห็นไหมคะว่า เกือบทุกงวดที่มาคู่โต๊ดมาสิบหน่วยหรือไม่งั้นก็มาร้อยหน่วยนะคะต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามตัวไหนจะมาในหลักหน่วยสูตรนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ อ่าหรือว่ามันจะหลุดไปแล้วนี่ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เราก็จะมาลุ้นว่า มันจะมาในหลักหน่วยอีกไหมหรือมันจะมาคู่โต๊ดนะคะขอให้เพื่อนๆนำตัวเลขทั้งสี่ทั้งสามตัวนี้ไปพิจารณา ว่า ถูกตาถูกใจหรือเปล่ามีตัวไหนที่มันโดนบ้างแล้วก็ลองเอาไป ชนดูนะคะว่า มันจะชนเลขเด่นตัวไหนของเพื่อนๆบ้างนะคะ หรือว่าสูตรอื่นๆ สูตรไม่ปักหลัก สูตรเลขเด่นเลขวิ่ง หรือสูตรปักหลักก็ตามว่ามีสี่มีห้ามีเก้าชนบ้างไหม ถ้าตัวไหนชนมากโอกาสและความน่าจะเป็นน่าจะเป็นก็มีมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าตัวที่ไม่ชนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มานะคะ ทุกตัวมีโอกาสมาได้ทั้งหมด แต่ว่าตัวที่ชนก็มีโอกาสที่จะมามากกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข และก็ถูกรางวัลในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสาม สวัสดีค่ะ